ริวารและปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ประสบความสุขความเจริญ ด้วยจัตตโรธรรมาอันว่าพรสี่ประการคืออายุวันนะสุขภาละ ร่ำรวยในปฏิภาณธนสารสมบัติทุกๆประการ ให้สุขภาพปรานามัยแข็งแรงอุดมและสมบูรณ์ ขอให้กิจการห้างร้านเจริญรุ่งเรืองได้รับผลกำไรตามใจของคณะเจ้าภาพเจตนา ขอให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ไม่รู้จะคำว่าเจ็บไม่รู้จะคำว่าจนด้วยบารมีแห่งองค์ครุเทวา ทรงประสิทธิพระพรชัยณการบัดนี้ด้วยเถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิบัดนั้นคณะท่านครูปีพาทบรรเลงเพลงโปรยเข้าตอกดอกไม้ และถวายกาวรำ